ครับเช้านี้วันที่ 25 เป็นวันพระ ขึ้น 15 ค่ำเป็นวันพระใหญ่นะครับ มาขอบันทึกเอาดอกไม้ ทองอุไร ที่เบ่งบานได้สวยงาม ในเช้าๆของวันพระนี้นะครับ ที่เคยขอกิ่งก้านของท่านชาวฝรั่ง เพื่อจะมาปลูกไว้ณจุดแห่งนี้ครับ สวยงามครับสวยงามครับ เสียงเครื่องบินก็บิน พรับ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 ไปไหนนอขอตามไปดูหน่อย ขอตามไปดูเครื่องบินหน่อยนะครับ บินพรับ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 ไปไหนโอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วครับโอ้ไปแล้วไปแล้วลิบตาแล้วหายไปลิบตาแล้ว